เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เปลวไฟที่ร้อนแรงกำลังแผดเผาละลายก้อนแร่เงินบริสุทธิ์ สู่งานฝีมือที่ปราณีตคงอัตลักษณ์ศิลปะเขมรดั้งเดิมอารยธรรม ที่นี่บ้านเรา บ้านโชค อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์คนทำเงิน ศูนย์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมการทำเครื่องเงินโบราณร้านลุงป่วน ตำบลบ้านโชค อำเภอขวาวสินรินทร์ เป็นเพียงไม่กี่แห่งในจังหวัดสุรินทร์ ที่ยังคงรักษาและสืบทอดฝีมือการทำเครื่องเงินลวดลายโบราณดั้งเดิมของศิลปะเขมร จากรุ่นปู่ย่าตายาย สู่รุ่นลูกหลานอย่างจริงจัง ลุงป่วน เจียงทอง ปราชญ์ชาวบ้านการทำเครื่องเงินโบราณ แม้ในวัย 82 ปี แต่ลุงป่วนยังคงแข็งแรง ทำงานทุกวันไม่เคยว่างเว้น และเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ สืบสานฝีมือการทำเครื่องเงินโบราณสู่รุ่นลูก รุ่นหลาน และคนในชุมชนบ้านโชค เพราะลุงป่วนไม่อยากให้ศิลปกรรมที่ทรงคุณค่านี้ถูกเลือนหายไปจากแผ่นดิน
ตอนนี้เข้า82แล้วก็มีความสุขมาก อยู่ไม่ได้ทำงานกันหนักแผ่นดินเปล่าๆคือปู่ย่าตาทวดนะเขาเล่า บอกผมว่า ของพวกนี้มันมาจากเขมรต่ำแต่ไม่ทั้งหมดนะลายอีกลายหนึ่งจนได้20 กว่าลายนี่อันนี้ หาแถวประเทศเราแหละผมเดินไปขายของผมได้มา2-3 ลายอย่างนี้ก็ผมก็มาทำเลยเพราะว่าแต่ก่อนมันทำทอง ผมก็มาลงมาทำเลยเห็นเขาใส่ในหูอะไรต่างๆแปลกๆก็เอามาทำตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผมเรียนเป็นเมื่อไรผมก็ โฆษณา ให้คนอื่นเขาเรียนด้วย ไม่รู้จะไว้ทำไม ตายไปก็ตายไปเปล่าๆถ่ายทอดไว้ ให้ลูกหลานก็มีความรู้หากินต่อไป 49ผมไปถวายเข็มขัดประเทศประเทศบอกว่า ลุงบวนอย่าเพิ่งขี้เหนียวเรื่องความรู้นะครับครับตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผมไม่เคยขี้เหนียวหรอกความรู้ก็ภูมิใจแล้วผมเกิดมาชาตินี้ก็ได้ เที่ยวบ้างอะไรบ้างเข้าพ่อสนิทมาอะไรบ้างก็ภูมิใจแล้ว
ได้ดี ตาสวัสดีจ้าแม่สวัสดีตาสวัสดี
จ้า กิจการเนี่ย กิจการบ้านอย่างเรา
เซนต์ปรีชาพลดีเหลือ อายุ 34 ปี หลานที่สืบทอดความรู้การทำเครื่องเงินโบราณ ต่อจากคุณตาป่วนมาตั้งแต่เด็ก แม้ว่าช่วงหนึ่งของชีวิตวัยรุ่น เซนต์เคยทิ้งต้นทุนรากเหง้าของตัวเอง เข้าไปทำงานในเมืองใหญ่อยู่หลายปี จนทำให้เซนต์ได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต อยู่เคียงข้างกายเขามาตลอดเวลา เซนต์จึงได้ตัดสินใจ กลับมาอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ตั้งใจสืบสานอาชีพการทำเครื่องเงินโบราณที่เป็นรากเหง้าและทรัพยากรทางปัญญาในท้องถิ่นของตนเองอย่างจริงจัง
ได้ไหมคะ
อันนี้ยังลูกในไม่ใช่หมด
คุณตาจะเป็นคนทำแล้วก็ถ่ายทอดให้น้าแมะต่อแล้วก็เซ็น กับพวกน้องๆสอนทุกอย่างค่ะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ทุกๆลาย ตอนนั้นอายุประมาณ 20 หน่อยๆค่ะ22 23ก็ไปทำงานโรงงาน ทำได้2 ปีค่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่พอมาอยู่บ้านแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคกับ ทุกๆอย่างไม่ว่าเป็น ทำงานอยู่บ้านทำงานกับพวกของสวยๆงามๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคชอบ อันนี้คือการรีดเงินค่ะจากเราเผาเสร็จเราก็เอามารีดให้เป็นเส้นเส้นเส้นได้ไซส์เล็กลงไปเรื่อยๆเราก็จะไปดึงเป็นเส้นลวดที่จะเอาไปดัดทำงานเป็นตะเกาค่ะเส้นถือว่าโชคดีค่ะโชคดีมากๆเลยเพราะว่า มันน้อยคนและก็น้อยที่มาที่จะได้มีโอกาสได้ทำสิ่งของเหล่านี้แล้วทุกวันนี้มันก็เริ่มที่จะไม่มีแล้วเราก็ อยากจะอนุรักษ์ต่อด้วยและอยากทำสืบสานต่อและก็ให้คนรุ่นหลังได้อยู่กับเราไปนานๆแต่งานที่มันจะมีงานอยู่2อย่างก็คือเป็นงานเม็ดประคำกับงานตะเกาตอนนี้พี่เซนทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานตะเกาเครื่องเงินโบราณ ตะเกานี้ก็จะเป็นงานดัดดอกค่ะ
ตะเก่าคือเครื่องประดับที่ทำจากเงินที่มีความสวยงาม และมีลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ มีกระบวนการทำที่ละเอียด ปราณีต โดยต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก
เริ่มตั้งแต่จะเป็นเส้นลวดแล้วก็จะเป็นดัด เหมือนพระลีทำเสร็จแล้วเราก็ เอามาดัด เป็นกลีบดอกเหมือนที่น้าแม่ทำของพี่ก็จะมาบีบเป็นตัวกลีบแล้วก็แต้มน้ำประสานนะครับใช้สมบัติเชื่อม ให้เงินติดกันถ้าเงิน 100% กับ 100% เชื่อมมันจะไม่ติดกัน อันนี้เขาจะเรียกว่าสนับข้างในก็เป็นไอระเหยของน้ำมันน้ำมันเราจะใส่ในเนี้ยกะลอนเนี้ยอันนี้เราจะเหยียบลม จากเราทำเป็นดอกเสร็จแล้วได้รูปทรงที่ต้องการแล้วเราก็จะเอาไปประกอบเป็นชิ้นงานเป็นสร้อยคอตุ้มหูเข็มขัดเสร็จเราก็เอามีการเผาแล้วก็เอาไปแช่น้ำกรดเจือจางอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อให้มันขึ้นเงาแล้วก็ไปขัดให้มันขาว สิ่งที่มันยากก็คือการใช้ความอดทนนะคะเพราะงานพวกนี้ต้องใช้ความอดทนสูงเพราะมันเป็นงานที่ประณีตเป็นงานที่เล็กๆเล็กๆชิ้นหนึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะก็ประมาณอยู่ครึ่งวัน หรือ1วันแล้วแต่ชิ้นงานว่าชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่
อันนี้ฟักทอง
ฟักทองหน้าตายังไง อ๋อ
ถ้าลายผิวก็เป็นสิริมงคล มันจะมีความหมายทุกลาย
เพชรรัตน์เจียงทอง หรือแม็กวัย 48 ปี ลูกสาวของลุงป่วน
ความหมายดีๆทั้งนั้นเลย
ทายาทผู้สืบสานการทำเครื่องเงินมาจากพ่อ และเป็นคนที่กระจายงานเครื่องเงินต่างๆ สู่สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกว่า 12 หลังคาเรือน และทำหน้าที่ดูแผนการตลาด และจำหน่ายสินค้าในกลุ่ม ไปสู่ลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศ
รัฐวิสาหกิจชุมชนก็จะมีสมาชิกอยู่ที่จดทะเบียนนะ ประมาณ 9 คนค่ะแต่แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนก็ประมาณ 10 กว่าคนเรารับออเดอร์มาค่ะเรารับออเดอร์มาเสร็จเราก็กระจายงานไปตามชุมชนนะคะจ้ะกระจายงานเราก็ต้องดูความถนัดของแต่ละช่างนะคะอย่างช่างบางท่านก็จะถนัดแบบงานประยุกต์ตอกลายอะไรเงี้ยค่ะ บางท่านก็จะถนัดเกี่ยวกับประคำตะเกาเงี้ยค่ะที่นี่ถ้าเมื่อก่อน ทำนาจะเป็นอาชีพหลักแต่ทุกวันนี้ คนที่ทำเครื่องเงินจะเป็นอาชีพหลักค่ะเพราะว่าเงินตัวนี้รายได้ตัวนี้ส่งเสียลูกเรียน
ทีนี้นักออกแบบกับ สมัยใหม่แต่แก่กว่า <laughs> กับนักออกแบบสมัยเก่ามาเจอกัน ก็เลยลองมิกเข้าหากันแลกเปลี่ยนเนาะ
แลกเปลี่ยน
คุณค่ามันมีความหมายของในตัวของมันอยู่แล้วมันเป็นเหมือนกับ มันเป็นเครื่องรางได้ด้วยมันเป็นเครื่องประดับได้ด้วย เครื่องเงินของโดยเฉพาะสุรินทร์เนี่ยเป็นลายที่แปลกไม่เหมือนที่อื่นเครื่องเงินสุโขทัยก็อีกแบบหนึ่ง
คุณลุงขา กลับก่อนนะคะ
บางวันแกมาวันละ2 รอบ พี่ก็ภูมิใจอ่ะเพราะงานของเรามันไม่เหมือนที่อื่นเขามาดูเขามาอะไรปุ๊บเขาบอกว่าเออยากยากแต่ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เขาว่าเงี้ยแต่ละขั้นตอนมันยากต้องเขาทำเป็นชิ้นงานมาพี่ก็ต้องนั่งดีไซน์ออกแบบใหม่ๆให้ทันสมัยถ้าอย่างต่างหูนะเมื่อก่อนก็จะเป็นสไตล์แบบเนี้ย เมื่อก่อนเขาก็จะมีเป็นแบบนี้อย่างเดียวนะคะ มีแบบเดียวเราก็พัฒนามาเป็นเต่ารังแบบนี้ก็เหมือนปิ่นตัวเนี้ยเมื่อก่อนก็จบของพ่อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอพี่ก็เป็นแบบเสียบแบบเนี้ย ค่ะเพื่อให้ลูกค้าเขามีหลากหลายได้เลือกค่ะ พ่อเดี๋ยวหนูไปดูงานทางโน้นก่อนนะคะสั่งไว้ค่ะ เริ่มแล้ว
ในเงา
อันนี้เป็นจี้เป็นเข็มกลัดใช่ไหม เข็มกลัด
เข็มกลัดด้วยจี้ด้วย
อ๋อ
បើจี้ต้องដាក់แนวคางมือแนวคางนี่กับบาเวีย
เป็นตะเข็มกลัดเป็นจี้
บา
น้องคนนี้เขาจะถนัดด้านประยุกต์ พี่ก็เอา ลายตะเกาโบราณมาผสมสานกับงานของน้อง ค่ะทำเป็นจี้ทำเป็นเข็มกลัดค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่งหรือว่าเราดีไซน์
แดด วัชรินทร์ ตรงศูนย์ ช่างเครื่องเงินที่ถนัดในงานประเภทตอกลาย เป็นงานเครื่องเงินร่วมสมัย ประยุกต์ลวดลายโบราณเข้ากับลวดลายสมัยใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับความนิยม ความต้องการของตลาดในปัจจุบัน
98 99งานที่สุรินทร์เรานะดูแต่สีก็รู้เวลาเขาเป่าไฟเงี้ยถ้าสีแบบนี้คือเปอร์เซ็นต์จะสูง
ครับ ดูสีเลย เปอร์เซ็นต์สูงมาก
ถ้าสีมันหมองปุ๊บเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แดดเกิดและเติบโตมาในครอบครัวทำเครื่องเงิน แต่ในยุคสมัยหนึ่งที่เครื่องเงินไม่ได้รับความนิยม แดดตัดสินใจออกไปรับจ้างในเมืองใหญ่ หวังจะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว หลายปีที่เขาก้มหน้าทำงานรับใช้นายทุน สุดท้ายเขาแทบไม่เหลือเงินค่ารถกลับบ้าน
ทำทั่วชีพรับจ้างนี่แหละครับก่อสร้างบ้างเป็นผู้รับเหมาบ้างทำอยู่ประมาณ2 ปีเลยครับคิดว่ามันไม่ใช่อาชีพที่เราถนัดนี้นะไปเจองานที่มันต้องขึ้นสูงครับ ขึ้นสูงแล้วลูกเมียก็รออยู่ข้างหลังเนาะ ค่าแรงมันก็น้อยพี่ค่าแรงอ่ะบวกลบคูณหารแล้วก็ แทบจะไม่เหลืออะไรอ่ะก็เลยตัดสินใจโทรมาปรึกษากับแฟนว่า จะกลับมาหากินที่บ้านดีกว่าบ้านเราจะยากดีมีจนยังไงก็หนึ่งได้อยู่ด้วยกันกับครอบครัวมันไม่พออดตายหรอกประมาณนี้นะก็เลยตัดสินใจมาเลยครับก็ไม่มีเงินมีแค่ค่ารถมาไม่กี่ร้อยครับกลับมา ถ้าเป็นจี้ก็นี่เขาเรียกหงเหินเนี่ยตามันนี่หัว เป็นหงเหินนะนี่ส่วนหางมัน แต่ถ้าเป็นแนวตั้งจะเป็นเหมือนเศียรพญานาคนะที่ขึ้นใช่ไหมมันเป็นสองอย่างไงทำส่งโอท็อปบ้างทำส่งคนในหมู่บ้านบ้างทำขาจรบ้างทำขายเองในเพจบ้างครับตัวนี้ก็อยู่ได้ครับรายได้ก็ วันหนึ่งก็ยังต่ำกว่า500แล้วครับดีกว่าอยู่กรุงเทพเยอะเลยครับแล้วเราก็ ไม่ต้องลำบากมากด้วยไงครับ เราใช้ฝีมือในการ อันนี้เอาไปไม่ต้องไปใช้แรงเหมือนแต่ก่อนมันหากินง่ายด้วยบ้านเราอย่างเงี้ยนะกบปูเขียดอะไรก็กินได้หมดเลยแหละถ้าเรารู้จักประหยัดมันก็ดีเพราะค่าใช้จ่ายในบ้านนอกเรามันน้อยครับไม่รู้แต่ว่าก็เลี้ยงครอบครัวได้ครับอยู่มีความสุขที่บ้านเราดีกว่า ตรงนี้ก็พูดง่ายๆก็เป็นออฟฟิศของผมนี่เลยครับ เป็นออฟฟิศเล็กๆของผมนี่เลยครับ แบบบ้านๆดีครับ เวลาเก็บงานแล้วเด็กๆช่วยเก็บของก่อน ก็เก็บเสร็จก็ทำความสะอาดครับคิดไว้บ้างนะครับคิดไว้เล็กๆว่า ถ้าโตขึ้นก็จะสอนให้เป็นตั้งแต่เด็กมีพื้นฐานแต่เด็กก่อนช่วยครอบครัวทำงานก่อนถ้าเราสอนให้ช่วยไปเรื่อยๆมันจะเป็นเองโดยธรรมชาติจะให้ ทำให้เครื่องเงินนี้เหมือนสืบทอดเราไปเลยครับ
ขั้นตอนใส่ชั้นจ้ะก่อนที่จะแกะลายเราต้อง ใส่ให้มันแข็งค่ะวันนี้จะทำเป็นลาย กลีบบัวลายโบราณค่ะ การทำแกะก็ต้องมีสมาธิไม่งั้นก็ลายออกมามันไม่ เสมอกันค่ะ
สร้อยประคำหรือภาษาเขมรเรียกว่าประเกือมของที่นี่มีลักษณะเด่นคือจะใช้วิธีการกดลายด้วยมือลงในลูกประเกือมจนทำให้เกิดเป็นลวดลายที่สวยงามต่างๆขึ้นมาซึ่งต่างจากที่อื่นที่หันไปใช้แบบปั๊มลายแทนคุณป้ายอดสุรินทร์สมบูรณ์คือมือกดลายประเกือมที่ได้รับการสืบทอดมาจากรุ่นพ่อและตัวป้ายอดเองก็ได้ถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกที่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษาส่งต่อสืบสานมรดกทางปัญญานี้ไว้เพื่อลูกจะได้นำมาประกอบอาชีพในอนาคต
ตอนนี้อายุก็ย่าง50แล้วค่ะลูกๆว่าสนใจแต่ก่อนเขาก็สนใจบ้างได้ลูกคนที่สองช่วยคนที่สองพอยังเด็กก็ช่วยได้อยู่ทางเรียนทางนี้ก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ช่วยตีถ้าจบเขาก็มีอาชีพที่เขาจะไปทำ เขาก็ไปทำที่นู่นที่นี่ แต่ถ้าไปไม่รอดก็สงสัยจะ งานนี้มั้ง <laughs> อันนี้จากการที่เราแกะลายมาเราก็ แกะเสร็จแล้วก็เราเอาไปขัดเงาให้สะอาดแล้วก็พอขัดเงาตากแห้งให้สะอาดแล้วเราก็ เอามาลงดำค่ะ แช่ไว้ให้เป็น ราว3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วก็พอเราเอามาตากแล้วเราก็มาได้ ขนาดตามนี้เลยค่ะ มีลายกลีบบัวลายโบราณไทยเรา
ตอนนี้อยู่ประมาณ 12 ตัวครับไว้กินไข่ครับ กินเนื้อกินไข่ ไม่คิดแล้วว่าจะไปทำงานที่อื่นครับ คือจะอยู่ที่บ้าน มันสบายกว่าครับ
รัง เด็กหนุ่มคนรุ่นใหม่ที่เคยอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เนื่องจากออกจากระบบการศึกษาก่อนวัยอันควร แต่หลังจากที่เขาได้รับการถ่ายทอดความรู้การทำเครื่องเงินโบราณจากคุณลุงป่วนทำให้เขากลายเป็นคนใจเย็น มีสมาธิมากขึ้น จนเกิดความชำนาญในด้านการทำตะเกา สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เลี้ยงดูครอบครัวเป็นเงินมากกว่า 20,000 บาทต่อเดือน
ประมาณ 4-5 ปีครับ คือส่วนน้อยที่เขาจะมาทำกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ลองทำดูก็ ชอบครับ คืองานมันสอนเราครับ อย่างอันไหนที่เราทำไม่เป็น พอเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ จะสอนเราเองครับ ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาครับ มันต้องทิ้งฝั่งนี้ไปก่อนแล้วก็ไปทำไร่ทำนา แกก็ภูมิใจ ที่ ผมได้มาแบบ ทำงานแบบเนี้ยครับ เป็นช่างเงินช่างทองอะไรอย่างเงี้ยผมมีความสุขที่วันๆได้อยู่กับเงินครับ
โรงเรียนศรีนรินทร์วิทยา เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาประจำอำเภอขวาวศรีนรินทร์ซึ่งมองเห็นคุณค่าทางภูมิปัญญาชาวบ้านในท้องถิ่น โดยเฉพาะการทำเครื่องเงินโบราณ จึงได้มีการบรรจุวิชาการทำเครื่องเงิน เข้าไปในหน่วยวิชาเลือกเสรี ให้นักเรียนที่สนใจมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ ต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคต
สิ่งที่ทางโรงเรียนมองเห็นก็คือการ สืบสานสืบทอดอนุรักษ์ภูมิปัญญาที่มีคุณค่าโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษานักเรียนของเราเป็นเยาวชนที่อยู่ในช่วง วัยรุ่น ถ้าหากเขา ได้สืบสานได้สืบทอดได้นำมาสู่หลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยนอกจากจะได้เป็นความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กๆเขาจะได้อนุรักษ์ไว้แล้วก็ เป็น การ สร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วย
วันนี้นะคะเราจะไปเรียน แหล่งเรียนรู้ จากวิทยากรท้องถิ่นนะคะ เรื่องการทำประเกือมก็จะให้นักเรียน ได้ไปศึกษาเรียนรู้ในชุมชนค่ะ
บ้านลุงป่วนนอกจากจะจัดตั้งรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนแล้ว ลุงป่วนยังได้เปิดบ้านเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กๆ นักเรียน นักศึกษา หรือหน่วยงานต่างๆที่สนใจ ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้การทำเครื่องเงินโบราณ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และวันนี้มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยากว่า 20 คนได้เข้ามาศึกษาดูงาน
สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นการทำประเกือม ชิ้นเงินเราก็แต้มน้ำประสานนิดนึง
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ ภูมิใจนะคะที่ มี ศิลปวัฒนธรรมแบบนี้ได้สืบทอดเราได้เรียนรู้อะไรอะค่ะ หนูก็อยากอนุรักษ์มันเอาไว้นะคะ ไม่อยาก ทิ้งมันไปหรือว่าหายไปโดยสิ้นเปล่าประโยชน์เลยอะไร
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะได้ที่มีคนมา สืบสาน ของชิ้นพวกนี้ไว้ มันจะได้สืบทอดกันไปเรื่อยๆให้อยู่กับ บ้านเราไปนานๆ
นอกจากที่เซนจะได้เป็นช่างทำเครื่องเงินแล้ว เซนยังได้รับงานเป็นช่างแต่งหน้าทั้งในและนอกสถานที่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เขารัก
อันนี้กำลังแต่งหน้าให้น้องไปถ่ายแบบค่ะ ก็มีเรื่อยๆค่ะ บ่อยอยู่เดือนหนึ่งก็ประมาณ 3-4 งาน 4-5 งานแล้วแต่ช่วงเทศกาลค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานแต่งงานค่ะงานแต่งงาน เวลาเราทำแล้วเอาไปใส่เรารู้สึกภูมิใจอะค่ะกับงานที่เราทำออกมาแล้วให้คนใส่ได้รู้สึกว่า มีคุณค่าลูกค้าได้ใส่งานที่เป็นงาน handmade แล้วเป็นงานโบราณ หนูมีแผนว่าเราต้อง ทำให้เด็กรุ่นใหม่นี้ได้รู้จักเครื่องเงินมากขึ้นโดยการที่พยายามจะเอาออกมานำเสนอโดยการที่เรามีอาชีพแต่งหน้าอยู่แล้ว เราได้เอาออกมาใช้ได้เอาออกมาให้พวกเขาได้ชมเยอะๆเยอะๆ แล้วเขาจะได้รู้สึกว่าอุ๊ยสวยจัง อยากรู้ที่มาที่ไปอยากรู้ว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะไปเฮ้ย
โอ้ย
ถามคุณยายว่ากินข้าวหรือยังจะกินข้าวกับอะไรดีตอนเย็นมันดีอย่างหนึ่งก็คือได้อยู่ดูแลคนที่บ้านค่ะพอแกอายุมากแล้วก็ พี่น้องคนอื่นเขาก็ไปทำงานหมด เราก็ได้ดูแลทางบ้านเรา จะได้คนอื่นเขาไม่ต้องเป็นห่วงเท่าไหร่
នៅផ្ទះហើយជា ជាង
อยู่บ้านดีกว่า
ចា
ทำไม
ได้
ยายอยากให้ลูกหลานอยู่บ้าน
ก็โอ้ยจังไอ้โนปเตีย
មិនចង់ឲ្យទៅណាក៏យាយនៅឯ
ไม่อยากให้ไปไหนยายอยู่คนเดียว เดี๋ยวนี้เราอยู่บ้านเรามันบรรยากาศมันก็ดีคนรอบข้างก็ดี ตื่นมาเช้าเราเจอกันทักทายกันเรามองแค่ทรัพยากรธรรมชาติรอบข้างเราอะแถวบ้านว่าเราสามารถจะทำอะไรให้เป็นเงินได้ทุกอย่างรอบข้างเรามันทำออกมาให้เป็นเงินได้หมดมันอยู่ที่เราจะมองตรงนั้นให้มันมีค่ามากน้อยและเราสามารถเอามาดัดแปลงต่อยอดตัวเองได้ยังไง
เครื่องเงินโบราณ ลวดลายสวยงามเหล่านี้มีคุณค่าจากกระบวนการทำที่ปราณีตบรรจงและใส่ใจในทุกๆขั้นตอนการทำ สร้างคุณค่าสืบสานมรดกทางภูมิปัญญา คงอัตลักษณ์ที่ล้ำค่าของบ้านเกิดใช้ไฟหล่อหลอมเงินใช้งานหล่อหลอมคนปลูกฝังความรักความสามัคคีความอบอุ่น ที่โอบอ้อมอารีในชุมชนเขมรถิ่นไทยตะเก่าเลิศล้ำ ประคำงามตา ภูมิปัญญาบ้านโชค บ้านคนทำเงินที่นี่บ้านเรา